ที่122ของเจ้าสองครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าตา ขนขาวที่แก้มนะครับผมนี่ครับแล้วก็ ที่หัวจะมีจุดขาวๆอยู่ นี่ครับ ดูมากครับตีแต่ไรล่อนปีกสู้ไก่สองเลย แล้วก็นี่ครับ มีบัวแต้มด้วยนะครับผมนี่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ เป็นการต่อนกสาย โซนชายทะเลนะครับผมเพราะว่าที่เมืองกาญจน์ฝนตก ตกบ่อยครับตกแทบทุกวันเลยก็เลยงดไป แล้วก็วันหยุดก็ไม่ตรงกับเจ้าฮาร์ดด้วยครับผมเพราะจะไปก็ฝนตกก็เลย ไม่คุ้มครับผมต่อแค่ครึ่งวันเองครับก็เลย วันหยุดก็มาหาต่อนกโซนชายทะเลนะครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ มีนกขันอยู่ทางด้านนู้นนะครับผมหนึ่งตัวแล้วก็ทางด้านนี้ครับ เสียงเล็ก คูวางไล่คูนกป่า เสียงกระจุยกระจายครับด้านนี้ครับผมนี่ ของดีแน่นอนครับตัวนี้คูวาง คูวางหนึ่งคำนะครับผมเสียงเล็กหองเลย นี่ครับบริเวณโดยรอบ ซึ่งวันนี้ผมมานี่ผมไม่ได้เอากล้องใหญ่มานะครับผม ก็เลย ถ้าติดนกก็จะถ่ายแต่กล้องเล็กโกโปรให้ดูนะครับผม เพราะว่าเอามาก็ หนักลำบากด้วยครับผม แล้วก็พื้นที่ในการ ตั้งการวางก็ลำบากครับ เป็นถนนครับผมมุมภาพไม่สวยก็เลยไม่พกมา เดี๋ยวยังไงวันนี้มาร่วมลุ้นกันครับผมจะมีแต้มหรือเปล่า ซึ่งเมื่อประมาณสัก 3-4 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็มาต่อโซนชายทะเล <coughs> แล้วก็ได้แต้มไปแต้มที่119กับ120ไปนะครับผมหมายแรกแต้มแรกช่วง6 โมงกว่าๆครับผม โน่นครับผมนกป่าอยู่ในป่าด้านโน้นครับผมไอ้สองขันได้แป๊บเดียว บินขึ้นสายไฟเส้นบนแล้วก็ล้อพเนียดกลับไปกลับมากลับไปกลับมา อยู่พักใหญ่ๆแล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวลงมาดูตัวกันครับผม ตัวนี้เสียงกลางครับลีลาจัดเลยเลาะไปเลาะมานี่ครับลายปีกนกตัวใหญ่อยู่ครับผม เสียงดีเสียงกลมเสียงพออยู่ครับนกตัวนี้ ใส่ขอสวยครับนวลเลย นี่ครับ ลีลาจัดแต่ก็ยังเอามาได้ครับเจอท่าไม้ตายสองครับผม แต้มแรกไม้สามช่วง10 โมงครับผม นี่ครับบรรยากาศ โซนชายทะเลนะครับผม นี่ครับเป็นรางรถไฟนะครับผม ยาวยันโน่นครับผมวิ่งไปมหาชัยนี่ครับแดดกำลังร้อนๆเลย ตอนขับรถผ่านมานะครับมีนกเกาะสายไฟอยู่ เสียงกลางลงมาเล็ก ก็เลยเอาขึ้นใส่ครับผม แล้วก็เขาก็ตีตะไลล่อนเข้าไปในป่านะครับ แล้วเอาไอ้สองขึ้นสักพักก็เข้ามาแล้วก็เลาะเลาะเลาะอยู่พักใหญ่ๆครับผมแล้วก็จะมีนกป่าบินมาเกาะสายไฟเส้นโน้นอีกหนึ่งตัว แล้วก็บินมาจากทางนี้อีกเข้าไปใกล้ๆพะเนียดเลยครับผมสองตัว แต่ตัวนี้กระโดดชิงติดก่อน แล้วก็ทีแรกมีลุ้นแพ็คคู่นะครับผมแต่ตัวนี้มันดิ้นดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็ คอนอีกด้านหนึ่งลดครับผมนี่ครับ เดี๋ยวลงมาดูตัวนะครับผม แต้มที่120ครับผม นี่ครับนกเด็กโอ้ยชิงโดดก่อนเสียดายตัว เสียงกลางลงมาเล็กขาลมครับผมมีหนุนคูแล้วก็มี เรียกและขัดเลยครับโอ้ยเข่าคูนะครับผมแต่ตัวนี้ชิงกระโดดก่อน แหมน่าเสียดายครับผม เอา เอา แต้มแรกไม้สามช่วงสายๆครับผม10 โมงแล้วเอา ดูครับดูไอ้สองดู ตี นกเด็กครับผมเดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับผม เอาไป สงสัย ดินติดพะเนียดจนเหนื่อยครับผม นี่ครับ อันนี้ห่างจากครั้งที่แล้วนะครับผม 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันครับผมจะมีแต้มหรือเปล่า กับหมายโซนชายทะเลครับผม ขับรถมาก็ประมาณ30 กิโลได้ครับผมนี่ครับ ยังไงไปร่วมลุ้นกันครับผม ติดตามกันครับผมแต้มแรกช่วง8 โมงครับผมหมาย2ครับ ตัวนี้เสียงหอง และมีคูอ่างครับผม นี่ครับ แล้วดุมากครับผมนี่ครับบริเวณโดยรอบนะครับผม ตอนที่มานะครับนู่นเกาะสายไฟเส้นโน้นนะครับแล้วก็ไล่คูนกป่าบริเวณนี้ ไปทั่วเลยครับผมตีตะไลล่อนปีกอยู่บริเวณด้านนู้นครับผมแล้วก็สายไฟด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ครับผม เอาไอ้สองขึ้นใส่แป๊บเดียวครับผม ไอ้สองดึงดึงกระชากกระชากบินเข้าเลยครับโอ้โหดูจริงๆคูไอ้สองอยู่ พักใหญ่ๆเลยครับคูดีมากครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเอามาลงมาดูหน้าตางนะผม นี่ครับผมแต้มที่121ของเจ้าสองครับ นี่ ตัวนี้2กุก มีคูอ่าง1คำนะครับผม เสียงกลางลงมาเล็กและเสียงหองดีด้วย และที่สำคัญมีคาลมแล้วก็มีนุนอ่างอยู่นะครับผม คูสู้ไก่สองพักใหญ่ๆนานมากครับผมโอ้โห ดูอีกต่างหาก ไล่ตีนกป่าแถวนี้เต็มไปหมดเลย ไปทั่วเลยครับ นี่ครับ ใส่แป๊บเดียวครับ ดุมากเลย เข้าสู้ไก่สอง ใช้เวลาไม่นานครับผมนี่ครับ อ่ะ นี่ครับ หน้าตาครับผม นี่ครับสนับปีก เสียงเล็กหองจี๊ดจ๊าดดีครับผม หูวางหนึ่งคำหนุนอ่างด้วยครับผม แข่งใหญ่อยู่นะครับนี่ครับ ตัวใหญ่อ้วนตุ๊กปุ๊กเลยครับผม ของดีอีกหนึ่งแต้มครับ หมาย3แต้มที่2ครับผม ของช่วง8 โมงกว่านะครับผมนี่ครับ นกป่าตัวนี้เสียงกลางลงมาเล็ก ขันโยนหนึ่งคำแล้วครับผมขันโยนหนึ่งกุก นู่นครับเขาขันอยู่ในป่าด้านนู้นนะครับ แล้วพอเอาไอ้สองขึ้นใส่แป๊บเดียวครับตีตะไลล่อนปีกครับผม ล่อนปีกมาเกาะทางด้านนู้นแล้วก็ตีล่อนปีกมาเกาะนี่ครับ แล้วก็เข้าไปหาไอ้สอง ขู่สู้กันอยู่ 2-3 ยกครับผม นกตัวนี้คุมถิ่นอยู่บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็แต้มที่121เมื่อกี้นะครับผมนู่นครับอยู่ทางด้านนู้น เสียง กลางลงมาเล็กคูอ่างหนึ่งคำคาลมนุนอ่างนะครับผมคุมโซนอยู่ด้านนู้นครับผม เก็บไปเมื่อกี้แล้วก็เดินหน้ามาใส่ทางด้านนี้นะครับนี่ครับ เป็นนกป่าโซนชายทะเลนะครับผมนี่ครับ บริเวณโดยรอบช่วง8 โมงกว่าครับแดดยังนอนอยู่นี่ครับบริเวณโดยรอบ ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผม บริเวณนี้ ประมาณน่าจะประมาณ2 ปีที่แล้วครับผมผมเคยมาใส่อยู่เนี่ยต้นนี้หรือต้นนี้นะครับผมแล้วได้คู่อ่าง2 คำไปเสียงใหญ่ไป นี่ครับ บริเวณนี้ครับไม่ได้มานานแล้วนะครับ นกป่าโซนชายทะเล ถือว่าดุครับผมนกป่า แล้วก็จะมีเสียงเล็กขันอยู่ทางด้านนู้นครับอีกหนึ่งตัว ยังไม่มานะครับผม นี่ครับ บรรยากาศช่วงสายๆครับ แต่ยังมีเสียงนกขันอยู่ ตัวหรือสองตัวอยู่ในป่าทึบด้านนี้ครับผมป่าทางยาวด้านนี้ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวลงมาดูตัวนะครับผม นี่ครับผม แต้มที่สอง ของช่วงสายๆครับผม นกป่าโซนชายทะเลนะครับผมแต้มที่122 เจ้าสองครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าตา ขนขาวที่แก้มนะครับผมนี่ครับแล้วก็ ที่หัวจะมีจุดขาวๆอยู่ นี่ครับ ดุมากครับตีแต่ไรล่อนปีกสู้ไก่สองเลย แล้วก็นี่ครับ มีบัวแต้มด้วยนะครับผมนี่ครับ นี่ แข่งครับผม แดงแป๊ด สายดูครับผม นี่ครับหน้าตา